อัปเดตต้นไม้สลักทิ้งไว้ 30 ปีค่ะ ทนคำเรียกร้องไม่ไหวนะคะ คนคอมเมนต์กันมามากเหลือเกินหลังจากวันนั้นที่ฉันลงคลิปไปนะคะ เมื่อ 1,500 กว่าวันที่แล้วค่ะคุณผู้ชมบัดนี้ผ่านมาเป็นเวลาสมควรแล้วนะคะ คนเรียกร้องกันทุกวันเจอกันทุกคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นรีบต่อเครื่องลงใต้เลยค่ะคุณผู้ชมมาสถานที่เกิดเหตุนะคะ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชมที่ฉันอัปเดตนะฉันเคยอัปเดตตอนครบรอบ1ปีนะคะ ตอนนี้กลับมากี่ปีมาแล้วคุณผู้ชม1,500 กว่าวันนะเพราะฉันเริ่มทำการทดลองคลิปนี้นะคะเมื่อวันที่1เดือน7ปี 2021นะคุณผู้ชมด้วยความที่ไม่ได้มานะป้าๆเปิดๆค่ะคุณผู้ชมตอนมาเนี่ยฉันไม่ได้เปิดดูคลิปที่ทดลองเลยนะคิดว่าจำผิดอะคิดว่าเป็นต้นใหญ่นี้แต่พอมาดูเฮ้ยมันไม่ใช่ มันคือต้นเล็กนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วมันใหญ่ขึ้นแค่นิดเดียวเองนะคะ ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ แต่ว่ารอยสลักยังอยู่ค่ะ แต่มีความตื้นขึ้นคุณผู้ชมเสื้อตรงต่างจากที่ฉันคาดการไว้นะคะเพราะตอนอัปเดต1ปีอะคุณผู้ชมมันลึกกว่านี้นะ แล้วมันก็ชัดกว่านี้มากนี่ผ่านมา2-3 ปีเฮ้ยรอยมันจางอะต้นไม้มันหิวตัวเองเหรอคุณผู้ชมว่าไงแต่ก็ช่างปะไรเพราะนี่คือการทดลองครบ30 ปีเจอกันอีกทีนะคะ